ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ นี่นะคะโอ้ยายที่ทำเมี่ยงไปให้ลุงทานนะคะ
อ่ะ
สุดยอดเลย
ทำเมี่ยง
เมี่ยงนี่คือเมี่ยง โอ้โห นี่ค่ะเมี่ยงนะคะ
ตะไคร้นะคะ
เมี่ยงตะไคร้
สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบคลิปเพียงแค่นี้เจอกันคลิปใหม่สวัสดีค่ะ
สุดยอดเลยนะคะ โอ้
ไปซื้อเลยจ้ะ
ตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไปอยู่
โอ้โห
ผักกระถินบ้านเรา
ใช่เอากลับ
ขอบคุณมากมากถามเล่าดูว่ากินซิเลยประมาณนี้
นี่แหละ นี่นะคะ เมี่ยงเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะเมี่ยงเราก็หั่นตะไคร้นะคะ หั่นตะไคร้แล้วก็เอามาตำให้ละเอียด แล้วก็ปรุงใส่มะขาม เปียกนะคะ แล้วก็ใส่ตอนปลาร้านะคะ แล้วก็ พริก ตำก็ตำพริกใส่กับตะไคร้ แล้วก็ใส่ มะขามเปียก แล้วก็ปลาร้าชูรสนะคะ แค่นี้แหละค่ะ คือตำเมี่ยงนะคะ เมี่ยงตะไคร้นะคะ แต่ ถ้าเราอยากจะมีรสชาติเพิ่ม ก็ใส่ ถั่วเนาะใส่ถั่วลิสงป่นเข้าไปอีกนะคะ จะเป็นรสชาติที่มัน ค่ะ มันก็ถ้าเรามีเฉพาะที่ตำขาย แต่เราตำแบบพื้นบ้านเรา ใส่แค่ปลาร้าตอนนะคะ แค่นี้ก็แซ่บแล้ว นี่คือเมี่ยงนะคะ บางคนเขากินกับข้าวเลยเนาะ เขาจะกินกับข้าวนะ
ค่ะ
บางคนเนาะ คนเฒ่าแต่ก่อนเขาจะกินกับข้าวเนาะยาชีเนาะ
เขาตอนนี้ก็กินเหมือนกัน
บอก
เราก็กินเหมือนกันกินกับข้าวกินกับข้าวก็อร่อยนะคะ
เออ เจอ เออ
เดี๋ยวลุงมาลุงก็กินกับข้าว
เนอะโอ้ นี่นะคะ ลุงมาลุงก็กินกับข้าว
กินเมี่ยง
เป็นเมี่ยง เราเอาอะไร เดี๋ยวตอนนี้ย่าชีก็จะเอาไปให้กับลุงนะคะ
ไม่รู้ว่าลุงจะกินที่ไหนรอดูก่อนบอกว่าไม่มีใครเลยที่โน่นลุงอยู่คนเดียว
อ๋อ อ๋อ อ๋ออาจจะมากินที่นี่เนาะ โอเค นี่ค่ะ นี่ก็คือกระถินอ่อนๆ เอากระถินอ่อนๆนี้ โอ้โหรังมดส้ม <laughs> มดส้มมาทำรังอยู่ที่ผักกระถินหรือเกษตร คนไทยเรียกเกษตร คนผู้ไทยเรียกผักกระถินนะคะ นี่นะคะ เอากินกับเมี่ยงนะคะ ยังได้มาถ่ายคลิป
มาเลย
ผมเห็นว่าอย่างได้ลุงมาถ่ายคลิป
กินมาได้เอิ้นมาถ่ายคลิป
เอากินซะก่อนถ่ายคลิปซะก่อนลุง
ถ่ายคลิปแล้วบ่ได้คลิป
ถ้าอยากสวยมากินเมี่ยงเด้อ
อ่าน
ถ้าอยากแก่ลงก็อย่ากิน
เคยกินไหมป้าไทยบ้าน
เมี่ยงคำมาดิ
เอาตัวเสตู้นั่นละแล้วมันมีแดง
เขากินกับอะไรในที่ขนุนน่ะน้อยๆอ่ะ
มานี่หำหำ
ลูกขนุนลูกขนุน
นั่นแหละนั่นแหละ
หามบักมี่
ทำมะมีทำมะมี
หำมันมี
ข้างมะมี
พานเขาว่าผ้า
ข้างมะมี
ภาษาไทยก็พางๆพึงๆหน่อย บ้านคอยเอิ้นหำมึงมี
ดู พี่น้องเอามาเสิร์ฟทางหลังเลย
โอ้ย
มา
มือน่ะเป็นห่อใส่เสื้อ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเนาะ
มือนี่เพิ่นเอามาเสื่องทั้งหลัง
แซ่บๆนะตำตะไคร้กับลุงนะคะ
ยังอยู่ซ้ำเก่าอยู่เด้อน่ะ
ค่อยไปเอามาถุงนึง
เออยังซ้ำเก่าอยู่ เอาเมื่อละเมื่อคืนนี่ก็ได้จะเอามาก็ได้
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะ
เอามือบ่นั่นน่ะ
เออ
โอ้โหเอามือ
เป็นว่างอยู่นี่ก็เอาเมื่อบ้าเออ
ลุงว่ามือนะ คนละว่าไปหากินเอ้าไปชื่อแล้ว
ก็เอาเมื่อไปไว้คือเก่าแล้วจะโตละ เพื่อเอามาก็ว่า
ค่อยนี่แหละ
บ่
ค่อยเอามากิน
กินยังซ้ำเก่าอยู่เนาะ
จำเก้าเออกินก็กินเท่าละน้อยก็กินน้ำเดียวหลายคนเนาะ
ไปกินน้ำลุงเลยแม่
ก็เมื่อคืนนี่ละข่อยเอาเมื่อกินข้าวแล้วก็เมื่อ
บ่
บอกโอ้ย
แต่เอามาไหมวันนี้เราไปเอามาอีก
มันมาลากินข้าวบุเดี๋ยวเมื่อคืนนี้นะเพื่อน
ข้าวไม่เอาบ่
หาแกงไข่ออกไปเจอ
โอ้ยแกงไข่เต็มหม้อแล้วแม่พี่
เราไม่เห็นเราไม่ได้เปิดบังในตู้เราเห็นแต่ในถ้วยยังไง
เดี๋ยวป้าแตนกินอันนั้นนะ
เปิดแต่ในตู้เย็น บ่มีว่าเขากินเบิดละมั้ง
เฮ้ยตำมะฮุ่งบ่
มันเดึกป่านนี้ก็จะเบื่อละ
หืม
มันก็ถิ่นหน้าบ่แพ้คนอย่างเอาเฮ้อ
ตามห้องเสื้อผ้ากฐินตาม
นี่ก็กินเบิดบ่นี่ก็ได้มาแม่
เนาะ
อัน
กินนี้กะ
นั้นก็อ่อนๆอันนี้มันแก่
เนี่ยเจ้าจะพาขึ้นกินอันนี้เสียก่อนกินอันนี้เบิดแล้ว เห็นมีอิ่มยังตำ
เฮ้ยมากินนี่ก่อน คนละคำสองคำ
โอ้ยกินนั่นแล้วกินโลดลุงกินก่อน
มาเด้อแม่หมอปีโป้ มากินเมงนะ
กินเมงนี่ เมง
เมงหัวกินคือ
นี่จริงคือ
นี่ลุง
ใส่ปลาแดะ
กินกับข้าวพร้อมบ่
โอ้ยกิน
เบิ่ง
เหนียวนะ
กับข้าวพร้อม
ได้นี่มึงเด้อเนี่ย แซ่บจะมีเคยกินบ่
โอ้
อืม
นี่ข้าวคุย
อืม
แซ่บนะแม่พี่
จะระบายมั้ย
แซ่บเด้อ
คนไทย
ย่านิ้ว
กินเป็นดิเปล่า
ยับไปทางนั้นแล้วเจ้า
กินเป็นไหมคนไทย
กินเป็นไป
เดี๋ยวนิ้ง
ผู้ไทยกินกับข้าว
ฮะ
ยับไปนั่น
อ๋อ
มันละบ้านเฮามันละได้มากระเต็มมาอันนั้นมาหาไม่ได้มาโทแห่นะ
มาโทษแห่
โอ้ยกระถินนี่ก็สุดยอดแล้ว
บอก
มันกระตุงกระแตบอีก มันจะมากระแลก
แต่มันคืออันนี้มัน
มากระเต็มมากระเต็ม
กลมปลาทูอยู่ในตู้เย็นนี่
เออ เอาหยบลง
เอาไปไหน
บ่กินมิ่งละยาละ
กินเมี่ยงแล้วไม่กินข้าว กินข้าววันละสองเวลาลุงไม่กินซ้ำ
เจ้าจะกินอีกอยู่บ่เนี่ย มึงอย่า
ฮะ กินเรากินข้าวเที่ยงก็เอามากินเฮาเนี่ยละกิน
ตำมะฮุ่งนี่แม่ ป้า
เออคะแนนพ่ออย่าไปปรุงน้ำเจ้าเด้อ
มาเก็บมากระแกง
พ่ออย่าปรุงน้ำเจ้าแล้วเจ้าเอ็ดผู้เดียวเจ้าเด้อ ค่อยกินไม่ได้เพราะว่านี่มันเผ็ด
มันยังกินมี ป้าอันนี้ก็มาพูด
วันนี้ทำ
มาแม่มากินเป็นหมูข่อยแม่ เรามาหลายเด้อ
โอ้ยค่อยกินไม่ได้กินแม่ยาหนิงเจ้ากินได้น่ะ
ป้ามาไก่กระทินใหญ่ตัวนี้เนาะ
กินได้ให้ย่ากิน
ค่อยเอามาเธอตามมาหุ้งได้ค่อยไม่ได้เอามาเธอกินได้
บ่เอา
โอ้
กินแม่พ่อกินได้นะค่อยบอกกินไม่ได้
อดซ้ำอดกินซ้ำ
เออ
บ่น่าทวงเลยบ่ได้กินซ้ำ
มันแก่แล้ว
มันกระถินแก่มันกระถินเม็ด
พอเลย
บ้านเราก็อยู่ทางพุ้นอยู่ฝั่งพุ้น
ซื้อไปหรือบ่ไปเอาเปลี่ยนกัดหรือบ่
ป้าโตดคนละถ่ายพอเลยถ่ายไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาวันนี้
จ้าแล้วจับเอา
มีเฮ้ยมากระตูมค่ะบอกแพ้
เอาไปเฉยๆนะ
กินหมิ่งแล้วก็กินหมักแตงโม
อืม
แม่น
ไม่เสียดายแตงโมไม่เห็น
กินนานๆแล้วผู้เฒ่าลุงเอ้ย กินของข้าวแล้วก็กินของหวานเขาว่า
เขาไม่ได้ทันไม่ได้เท่าเด้ออย่าเอาเด้อ
ไม่ได้มีทันเฒ่าบ่เอาไปไว้ทางหลังนะ
ตับเชลละเอิญเด็ดนะเนาะ
เจ้าอย่าไปเพื่อประแตนบ่
เด้อ
ของหวานนะ
จักแล้วเจ้าไปสิกินแล้วเจ้าละ ไปกินกันเขา
ป้าทบ้านนะเฮือเล่าแล้วเรามาคืนเอาไปเฮือแล้ว
ก็นี่ละเล่าให้
ฮะ บ่มีแต่อันนี้นะมีเธอกินประแตนนะอันต่ำอันนี้นะมันกินไม่ได้มันผิดท้อง
เออแม่นั่นแล้ว
มันก็ลุงท้องแล้วสิไปสิเลย
อืม ลงท้องแล้วมันผิดท้อง
มันผิดท้องสิ
มันจะมาพลิกท้องเลย
อ่ามันผิดท้อง
มันผิดแล้วคำ เฮาก็ยังผิดได้กินอันนี้นะ
อ้าวด้านนั้นก็ตำมะฮุ่งอีกละ
อืม แต่คอยก็ยังกินไม่ได้เลยเฮ้ย
ภาษาตำส้มตำเลี้ยงอีกแล้วมื้อนี้ค่ะ
เออคอยกระดับแตะมันก็ถิ่มเชื่อ
ตำแซ่บได้ตำคู่มือเห็นบอกข่อยว่าอยู่เจ้าอย่าตำแซ่บ
อย่าว่าว่าจัก หลาย
กินไม่ได้เมื่อวานนี้มันเผ็ดค่อยกินไม่ได้
คนหลายจักเป็นอย่างไร
อืม
มันสื่อเนาะมันสื่อนะ
ข่อยกะ
มันชื่อนะแซ่บ
แซ่บ
มื้อซื่อนั้นแซ่บมื้อวานนี่ลุงจิมมาซอยตำรส
ลูกกินต่ำเลย
เป็นคนละแบบเลย
หลายคนต่ำเลย กินได้เด้อ
เมื่อคืนห่อข้าวต้มกี่ห่อ
เป็นมันกระดิ่งใหญ่เนาะ
มันก็ถึงเนี่ย
ถ้าเป็นมันกระดิ่งน้อยเดี๋ยว
มะกะถินพันธุ์
3-4 ทุ่มแล้วยังห่อ
ครับ
อืม
ข้าวต้ม
กูใหญ่กะคักลุงแฮงหยำคัก
ภาคอยู่พูดถึงว่ามันกระเทศน้อย
แล้วไม่ทำมากระถินน้อยแซ่บ
อืม
มันกระดิ่งน้อยนะหาเม็ดมาเมื่อวานเลยเด้อ
บ่
อืม
พูดแล้วเมื่อบ้านเฮาพูดแล้ว
เมื่อวานทอดกาไว้ ตอนนี้ก็ได้อยู่แล้วจะอยู่แถวเรือ
จะมาอยู่แถวเริ่มมันมีหูจักละบ้านเขาเนาะ
มันโนมันเจ็บเลยเนาะอันนี้มัน
บ้านเฮาเสียดายอยู่มากระถินเฮาน้อยนะ
ใหญ่หลายมันก็ขมอันนี้ ถึงมันใหญ่หลายเนาะมันก็ขม
อืมแล้วยังมาปลูกบ้านแถวลงมันนะ
โอ้ยทางนี้ก็ตำ
แถวหลังเฮิน
ที่ตำบักฮุ่งอีกแล้ว
แถวห้วยบุ่งห้วยบุ่งเรา มาถึงหน่อย
อืมเนาะทางอะเนาะ
อ๋อ จักจักจัก
อยู่ข้างเพื่อนเพิ่นละ
เออจะข้างเพื่อนเจ้าก็บอกแพ้
มันตำมันยังไงวะ
ฟังปูนะ
อืม
แดงแดง แตงโมเหรอ
มันแก่แล้วมันขม
โอ้
แต่ก็
หมักกระ
ไปตำเอา
ขมนะ
ถินใหญ่นะ
เออมันโค้งมันไม่แซ่บขึ้นนะ
ในตู้ไปใส่ตู้เย็นไว้
แต่เมื่อมื้อนั้นน่ะยังไม่ได้แก้ซ้ำนะเมื่อมื้อนี้ว่าเอ้าแก้แล้วเนาะ
ที่ร้านกาแฟ อันนี้มันไม่แดงมันไม่หวาน
แก้ไว้
กินผู้เดียวเลยวันนี้รสจัดพร้อม ที่มึงแล้วมันโนโนโน
แต่กองไม้ไผ่อยู่ก็นั่นนะ ก็คิดปลายไม้ไผ่กัน
ไม่อันนั้นนะบ่
ที่ คอเขาอยู่ใส่นั่น บ่เนาะ
นี่เห็นหลายมือละ
มันก็กระโดดนะมั้ง
ไม่เห็น
ไปฟันหักกระโดด
ถ้าขอเจ้าเออยกคุณละ ไม่เห็นได้อยุตะเฮินโค
ฟันหักกระโดดนะ
อืมไม่เห็น
ใบกระดูนอ่อนนะโอ้ยเห็นใบกระดูนอ่อนแล้วเนาะ เอาแม่มดแดงมาตำมาอีกนะ
โทยเลยนะนะแล้วก็ ป้าบ่เจ้ากันเนาะกันเนาะคู่แล้วมาตามอยู่พี่เพิ่นเอากระแวะได้ไปหาแม่บ่ชม
อืม
ทำแล้วก็กินไม่ได้กินแต่โอ้เขาก็
ข้าวยังกินทั้งตำมะฮุ่งกินทั้งเมี่ยง
เอาข้าวกินข้าวน้ำกับข้าวผมเสียบได้
<coughs> โอ้ยไอ
ย่ำเองมันกับนั่นนะ
กินมันแตงโมอันเดียวนึงก็ไอละ
ตามผลเชิญนะ กินอาหาร เอิญเขามากินน้ำหลายคนค่ะ
ที่จะไม่กินก๋วยเตี๋ยว
นั้นได้ เด็กน้อยเขาไม่กินเออเด็กน้อยเขาไม่ค่อยกินแต่ไม่มีผู้เฒ่าเมง เมงของซูเปอร์นั้นบ้านเฮาเขาไม่ค่อยกิน
ยาหนึ่งก็ยังกินกับข้าวผม
อืมจากแล้วตำมะฮุงแล้วก็กินทั้งตำมะฮุงกินทั้งเมี่ยงแล้ว รอตำมะละกอก่อนแม่กินพร้อมๆกันเลย
กับทั่วแปบทั่วนั่นบ้านเฮาเดี๋ยวก็เอามาปลูก
เออ มาทั่วแปบบ่จะไปแปบปะปาบลุงวะ
อยู่เฮือนอันนั้นเนี่ยอยู่เฮือนอัน
<laughs> กินรสอันนี้ค่ะ
เฮือนยาบาดน่ะได้อยู่มาลูกแป๊บ
อ่ะล่ามอัน
อันสีเก้า
บ้านเฮา
นี้เท่าใด
เฮานะสี
มาแปบนะปุ๊นะล่ามเท่าใดเฮาเห็นบ่หน้าเฮิดไอ้เพิ่นน่ะเนาะเฮ้ยกินโจรหมดปี
ม่วงนะ สีม่วงนะ
มาแป๊บข้ามเฮือนยาบาดนะ
เออนั่นน่ะมันแซ่บ
นั่นนั่นล่ะ
อืม
กินเม็ดแก้มันก็แซ่บ
ตำภาษากันว่าสิตำจวกจวกอีกมื้อนี้ก็ตำมะฮุงเล็กอีกเพิ่นตำแซ่บ
มะเขือกับมะเขือ
นะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดี
ใหญ่
ค่อยลืมมะกอก
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
ค่อยเอามะกอกใส่ถุงแล้วค่อยลืมเอามา
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ